เป็นคำถามที่ต้องการคำตอบมากที่สุดครับ
ครับ
ผู้ใหญ่ตัวจริงเสียงจริง
อืม
ของพรรคเพื่อไทย และพรรคภูมิใจไทย
ครับ
ถึงปัจจุบันน่ะ คุยกันรู้เรื่องหรือไม่
<laughs>
หรือว่าถึงตอนนี้ แตกคอกันแล้ว
เออถึงแตกหักไหมเพราะต้องบอกว่าตอนที่จัดตั้งรัฐบาลเมื่อปีหกหกอ่ะตอนนายกรัฐบาลเศรษฐาเนี่ย
เออ ครับ อืม
เอาก็จริงๆแล้วเนี่ยเ เพื่อไทยเนี่ยโดยเฉพาะผู้นำทางจิตวิญญาณเนี่ยของเพื่อไทยนี่แหละ
อ่า อ่า
เเขาก็ไม่อยากได้ภูมิใจไทยแต่สถานการณ์เหล่านั้นมันทำให้จำเป็นต้องมีภูมิใจไทยและจำเป็นต้องกระโดดข้ามขั้วมานะข้ามขั้วมารวมกับฝั่งอนุรักษ์นิยม
ครับ อืม อืม ครับ
แต่ถึงตอนนี้ก็เดินทางมาและดูเหมือนว่าเส้นทางร่วมกันระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทยเนี่ยไม่ราบรื่นไม่ราบรื่นนำไปสู่ภาวะการแตกหักหรือไม่ไอ้นี่น่าสนใจยิ่งนะ
ก่อนจะไปฟังฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจให้ด้วยนะคะ แล้วไปฟังกันต่อเลยค่ะ
พี่วี
ครับ
ตอนเริ่มต้นจากตั้งรัฐบาลเฉพาะกิจที่พิเศษขึ้นมา
ไอ้นั้นท่านท่านรองภูมิธรรมมันก็เรียก
คน คนเจรจาดึงพรรคภูมิใจไทยเข้ามาร่วมในปีกรัฐบาลเพื่อไทย
ครับ
เป็นคนนอกพรรคเพื่อไทย
แต่นอกพรรคเพื่อไทยแต่สายสัมพันธ์แน่น
แต่สายสัมพันธ์แน่นแฟ้นเขาคนนั้นคือสุวัฒน์ลิปตพัลลภ
ซึ่งอีกไม่นานจะเข้าเพื่อไทยไหม
อ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้
คำถาม ครับ
ความสัมพันธ์จริงๆของเพื่อไทยกับภูมิใจไทยเนี่ย
เออ
ตกลงเขาคุยกันหรือไม่ สัญญาณบางเรื่องมันบอกเราให้อ่านในเชิงสัญลักษณ์
คำถามคือต้องมองว่าทั้งสองพรรคเขาวางตำแหน่ง วางโพสิชันตัวเองอย่างไร
อืม
ล่าสุดถ้าดูจากวันครบรอบ
นี่
กำเนิดพรรคของภูมิใจไทยเนี่ยสิ่งหนึ่งที่การเปลี่ยนแปลงเชิงนัยยะที่น่าสนใจ ซึ่งเขาได้ปรับเปลี่ยนสีโลโก้ฮะ น่าสนใจยิ่งนั้นโลโก้เดิมสีภูมิใจไทย
เอางี้คนที่ดีไซน์โลโก้เขาบอกเขาจะเปลี่ยนโลโก้พรรค แต่เปลี่ยนโลโก้พรรคไม่มีใครรู้ว่าเปลี่ยนยังไงสุดท้ายโลโก้พรรคและสัญลักษณ์ของพรรคที่แปรเปลี่ยนไป นี่ภูมิใจไทยเดิมครับหัวใจผสมระหว่างเลือดแดงกับเลือดน้ำเงิน
แน่นอนครับภูมิใจไทยใหม่นะครับภูมิใจไทยใหม่เปลี่ยนโลโก้ไม่เอาแดงฮะ
เป็นเลือดน้ำเงินล้วนๆครับ
เลือดน้ำเงินล้วนๆหัวใจคือจะส่งผ่านเชิงสัญลักษณ์ทั้งข้างเป็นสส
อืม
และไม่แน่ใจว่าเกี่ยวโยงกับสวด้วยไหม
น่าใช่
ชอบเรียกกันนักสวสายสีน้ำเงินเนี่ยเพราะเปลี่ยนเป็นน้ำเงินได้เลย
เออ <laughs> ไหนไหนเขาบอกว่าเรียก
<laughs> นะ
สายสีน้ำเงินมาร่วมปีเศษเปลี่ยนเป็นน้ำเงินซะเลย
เออ นี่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 พี่โอยังไม่ไม่มีแดงเห็นยัง
นี่ นี่ไม่มีแดงครับ
ไม่มีแดงเห็นยัง หัวใจสำคัญของภูมิใจไทยโพสิชั่นตำแหน่งก็คือว่าอยากเป็นแกนนำฝั่งอนุรักษ์นิยม
อื
รวมไทยสร้างชาติก็มีปัญหาในพรรค
ครับ
เพื่อไทยก้ำกึ่งระหว่างเสรีนิยมกับอนุรักษ์นิยมหลังจากกระโดดข้ามขั้วมา
อืม
ส้มอย่างประชาชนเขาชัดเจน
อ่า
เพราะฝั่งอนุรักษ์นิยมเนี่ยเหลือไม่ชัดเจนนะ
ครับ
ว่าคือใครเป็นแก่นแกนถ้าเมื่อก่อนเนี่ยยังมีประชาธิปัตย์ยังมีพลังประชารัฐ
เออ
ตอนหลังประชาธิปัตย์พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติอ่อนแรง
อืม
เพราะฉะนั้นการขยับของภูมิใจไทยเขาอยากเป็นตัวแทนของฝั่งอนุรักษ์นิยม
และสัญลักษณ์ในเชิงที่ออกไปว่า พรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคน้ำเงินนั่นแหละ ผมเชื่อว่าส่งสัญญาณออกไปยังนายพลสอ
นายพลสอเลยเหรอ
ผมเชื่อว่าอย่างนั้นแน่นอนเพราะ
หรือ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 ว่าหรือว่านายพลสอบอกว่าเปลี่ยนให้ชัดเจนไปเลย
เพราะเพราะว่าแม้แต่สวแม้แต่คนในพรรค
ครับ
ก็รับรู้กันว่า เหนือกว่าเนวินยังมีนายพลสอ
โอ้โหนี่เดี๋ยวคนก็ถามว่านายพลสอใคร มาลูกเร่งล่าสุดเนี่ยเพื่อไทยกับภูมิใจไทยจะแตกแยกไหม มันมาจากเหตุผลนี้มาจากเหตุผลนี้คุณชัยชนกชิดชอบออกมาถล่มหนักมากและในสภานะเสร็จแล้วคุณหนูทินบอกว่าที่คุณชัยชนกชิดชอบเลขาธิการพรรคพูดเนี่ยอัด
เออ ใช่ อืม
พรรคเพื่อไทยเนี่ย
เออ
เป็นการผิดคิวย้อนดูคำพูดคำต่อคำของชัยชนกชิดชอบและอนุทินชาญวีรกูลครับ
ด้วยความจริงใจ นะครับ ผมขอประกาศในสภาทรงเกียรติแห่งนี้ ว่าผม นายชัยชนก ชิดชอบ ลูกชายคนโตของนายเนวินและนางกรุณาชิดชอบ เลขาธิการพรรคภูมิใจไทย จะไม่มีวันเห็นด้วย กับคาสิโน และ ไม่ใช่แค่พรบฉบับนี้ แต่ทุกๆพรบหลังจากนี้ แม้กระทั่งพรบของพรรคภูมิใจไทย ที่เราคิดขึ้นมาแล้วนำเสนอเพื่อประโยชน์ของประเทศไทย อย่างบ้านเกิดเมืองนอนผมก็จะไม่พิจารณา
แต่ว่าสิ่งที่ท่านชัยชนกพูดก็ชัดเจนนะฮะท่านบอกว่าวันนี้ท่านพูดในฐานะ คุณชัยชนกนะครับลูกท่านเนวินนะครับไอ้ที่บอกว่าเลขาพรรคภูมิใจไทยคือท่านท่านบอกว่าท่านท่านเป็นเลขาพรรคภูมิใจไทยแต่ไม่ได้พูดในนามพรรคนะครับแล้วก็ท่านก็พูดแล้วว่า ท่านไม่ได้บอกว่าท่านไม่ไม่สนับสนุนคาสิโนเพียงแต่ว่าท่านบอกว่าท่านไม่สนับสนุนกฎหมายคาสิโนในช่วงนี้ที่มันยังมีเหตุการณ์ที่ ที่ท่านเชื่อว่ามันยังมีเหตุการณ์อื่นสำคัญกว่าอยู่แม้กระทั่งกฎหมายของพรรคภูมิใจไทยเรื่องบ้านเกิดเมืองนอนเรื่องกฎหมายอะไรต่างๆของพรรคพรรคไหนก็จะไม่พิจารณาทั้งนั้นอันนี้ก็คือความเป็นสสของท่านผิดคิวนิดหน่อยแต่ว่า เขามีสิทธิ์ในฐานะที่เขาเป็นสสตรงเป็นความเป็นสสนี่เอกสิทธิ์ล้วนๆเลยห้ามเขาไม่ได้แต่ว่า ความเป็นพรรคนะในอนาคตเนี่ยก็ต้อง ตอนนี้ก็ก็ต้องก็ต้องก็ต้องแจ้งให้พรรคได้ทราบก่อนนะครับ
พี่โอพี่โอลองย้อนไปดูจังหวะที่ภาพที่คุณชัยชนกพูดถามว่าผิดคิวไหม
อืม
ถ้าดูจากบรรยากาศรอบๆข้างสสของพรรคภูมิใจไทยที่นั่งรอบข้างคุณชัยชนกเนี่ยไม่ผิดคิวครับ
ไม่ผิดคิวครับ
เป็นความตั้งใจเพราะอะไรรู้ไหมเพราะสสที่นั่งข้างๆเนี่ยเขาไม่ได้ตื่นเต้นไม่ได้เซอร์ไพรส์เลย
ใช่
ถ้าแบบผิดคิวต้องหันมาตกใจว่าเอ้ยทำไมพูดแบบนี้ใช่ไหมไอ้นี่ไม่เซอร์ไม่แบบไม่ผิดคิวไม่เซอร์ไพรส์เลย
อืม ไม่ผิดคิวครับเป็นความประสงค์ของชัยชนกชิดชอบ
เออ ครับ
ยืนยันยืนกรานว่าไม่เห็นด้วยกับพรบ
เออ
Entertainment Complex
พี่โอเอ่อพี่โอคิดว่าเวลาเคยพี่โอผ่านประชุมสภามาเยอะเนี่ย
นะ อืม
เวลาเขาประชุมสภาเนี่ยเออเคยมีไหมสสสมาชิกสภาทั้งไม่เป็นเอ่อสสหรือวุฒิเนี่ยเขาต้องบอกชื่อพ่อตัวเองด้วยเนี่ย คุณเคยได้ยินไหม
<laughs> ไม่เคยครับ
ได้ยินเฉพาะแนะนำตัวเองกับชื่อพรรคชื่อตำแหน่งแต่นี้ผมเพิ่งได้ยินนะว่าต้องต้องแนะนำชื่อบิดาตัวเองเข้าไปด้วยเนี่ย
อ่า
คือมีผมอะนึกถึงอย่างเดียวเวลาเวลาบอกเอ่อชื่อพ่อตัวเองให้คนอื่นฟังเนี่ย
อ่า
มีอยู่เวทีเดียว
ครับ
เวลาจะชกคนอื่น จะชกคนอื่นต้องบอกคุณรู้เปล่าตูเนี่ยตูเนี่ยลูกใคร
เออ
มีเรื่องนี้เรื่องเดียว
เออ
ที่จะต้องบอกชื่อพ่อตัวเองเนี่ย
นี่พ่อคุณคุณยังไม่รู้ <laughs> แล้วผมจะรู้ไหมเนี่ยว่าคุณลูกใคร
แน่นอนครับ แม้คุณอนุทินจะออกมาชี้แจงยังไงแต่คนถ้าติดตามการเมืองเขารู้บริบทดีและหลายๆครั้งคุณชัยชนกเนี่ยตอนประชุมตอนดินเนอร์
อ่า
ดินเนอร์พรรคร่วมที่รถโรงแรมรูดครั้งเนี่ย
ครับ
เคยอัดท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารมารอบหนึ่งแล้วนะ
อืม
พูดตรงกันข้ามกับคุณอนุทินพูดด้วยนะในวงพูดคุยอ่ะเพราะนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ใช่
นี่
นี่ คุณอนุทินพยายามบอกว่าผมเป็นหัวหน้าพรรคและการดำเนินงานจะต้องเป็นไปตามมติพรรค
ครับ
และตอนนี้มีหนึ่งคนที่แสดงเอกสิทธิ์ของตัวเองจะต้องทำไม่ให้เกิดสาม สี่ ห้า
ครับ
และ ส่งไลน์ไปคุยกับนายกแล้วแสดงอะไรคุณรู้ไหม
ครับ
แสดงว่าคุยกันไม่รู้เรื่อง
เออ
และคนที่บ่งส่งสัญญาณว่าคุยกันไม่รู้เรื่องไม่ใช่ใครครับ
ครับ
คุณภูมิธรรมเวชยชัย
คือ
พูดชัดเลยตกลงอ่ะในพรรคภูมิใจไทยอ่ะใครเป็นหัวหน้า
เออนะ
เออ
ผมว่าพี่โอพูดไม่สำคัญเท่ากับเจ้าตัวพูด
อ่า
ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับ
จริงๆคุณชัยชนกตอนถ้าตอนนั้นก็เป็นเลขาธิการพรรคอยู่แล้ว อยู่ๆประกาศตนเป็นชื่อชัยชนกเป็นลูกนายเนวินกับแม่ อะไรกรุณาอะไรเงี้ยนะครับถามว่าคุณชัยชนกประกาศตัวเนี่ยกำลังจะบอกอะไรอยากถามว่าจะบอกอะไรแล้วระหว่างคุณชัยชนกกับคุณอนุทินน่ะผมควรจะเชื่อใครถ้าเป็นเลขาธิการพรรคก็ ควรมีความเข้าใจไม่อยากจะบอกว่าวุฒิภาวะนะควรจะมีเข้าใจมากกว่านี้ และควรจะต้องทำอะไรที่มีความสุขุมรอบคอบมาก
เห็นยังขนาดท่านรองภูมิธรรมยังสงสัยเหมือนผมเลยว่าเอ้ยทำไมต้องบอกชื่อบิดามารดอนด้วย
ควรมีวุฒิภาวะมากขึ้น
แล้วที่สำคัญอีกประโยคหนึ่งว่าแล้วผมจะเชื่อใครเนี่ยเมื่อพูดกันคนละเรื่องระหว่างหัวหน้าพรรคกับเลขาธิการพรรคเนี่ยแต่ถ้าดูท่าทีนายกเนี่ยดูซอฟต์มากนะ
เออ อ่า นายกว่ายังไง
ก็เคลียร์ก็ไม่ได้ติดใจอะไรไม่ใช่มติพรรคแต่เข้าใจว่าทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นคิดว่าไม่มีอะไรและเคยได้คุยนอกรอบกันอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
แต่การอภิปรายเมื่อวานอาจจะมีหลายเรื่องหลายประเด็นเอ้ยนี่จริงนะคุณชัยชนกเนี่ยก็พูดหลายประเด็นนะ
พูดหลายประเด็น
อุบัติภัยพูดเรื่องจริงในวาระของเรื่องของทรัมป์นะเรื่องเศรษฐกิจนะ
นะ อ่า
เออดูแล้วไม่ไม่ติดใจเท่าไหร่
นี่ แต่ท่าทีผมบอกได้เลยว่าชัดเจนนั่นไม่ใช่ผิดคิวครับ
เออนะ
คิวแบบนี้ในสภาไม่ใช่ผิดคิวครับถ้าสส backup อยู่เป็นแบบนั้นไม่ผิดคิวครับ
ก็บอกแล้วว่าเมื่อกี้อาจารย์สสเขายังไม่ตื่นเต้นเลย
นี่หัวหน้ารัฐบาล
ครับ
ประคับประคอง
เออ
นายกอุ๊งอิ๊งยังประคับประคองแต่การประคับประคองรอบนี้มีนัยยะหลายอย่างก่อนหน้านี้ครูใหญ่เนวิน ขึ้นเวทีและพูดหลุดออกมา
อ๋อที่
ว่าด้วยเรื่อง Entertainment Complex
และหลุดไอ้ไอ้จิ้ง
หลุดคำว่า
จิ้งจกตัวใหญ่นะ อ๋อจิ้งอ๋ออ๋อนี่
หลุดออกมาสถานสะเทือนไปทั้งปฐพี
โอ้
และพอลูกพรรคออกมาแบบนี้ นายใหญ่เพื่อไทยจะตัดสินใจอย่างไร ระทึกในฤทัยอย่างยิ่งพี่วี
แล้วก็บอกว่าหลังสงกรานต์นี้น่าจะระทึกในฤทัยยิ่ง
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ